จะทำนายหน้า TikTok Shop แต่ละสินค้าต้องเลือกสินค้าที่เราทำครั้งเดียวนะครับ แล้วได้รายได้เยอะๆนะครับ เช่นสินค้าตัวนี้นะครับ ผมลงไปแค่ตัวเดียวนะครับ แต่ว่าได้ค่านายหน้าถึง สามร้อย กว่าบาทนะครับ เอส เค ยู เดียวนะครับ ไปดูกันเลยครับว่าคือสินค้าตัวไหนครับทำน้อยแต่ได้มาก
ตลอด เจ็ด วันที่ผ่านมาของผมนะครับ ผมก็ขายได้ หนึ่งพันสี่สิบสอง บาทนะครับสำหรับยอดขายผมนะครับ โดยที่ผมได้ค่าคอมมิชชั่น สามร้อยสิบสอง บาทนะครับ ตลอด เจ็ด วันที่ผ่านมาครับ นี่คือออเดอร์เดียวนะครับทำน้อยแต่ได้มากนะครับ เลือกทำทั้งทีต้องเลือกสินค้าที่มีค่านายหน้าเยอะๆนะครับ มาดูกันเลยครับว่าสินค้าตัวไหนครับที่ทำเงินให้ผมออเดอร์เดียว สามร้อย นะครับ สินค้าตัวนี้ก็คือ ผลิตภัณฑ์บำรุงผมของ ดร.เจลนะครับ เป็นเซตนะครับ ราคาเต็ม หนึ่งพันสี่สิบสอง บาทนะครับ แต่ว่า ดร.เจลให้ค่านายหน้าผม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมรับทันที สามร้อยสิบสอง บาทนะครับ จะเห็นได้ว่าออเดอร์เดียว แต่ว่า ทำเงิน สามร้อย ให้ผมเลยนะครับ นี่แหละครับ เพื่อนๆจะเหนื่อยทั้งทีต้องเลือกสินค้าที่ได้ค่านายหน้าเยอะๆนะครับ ทำทีเดียวคือจบเลยนะครับ อย่าไปเลือกสินค้าที่ให้ค่านายหน้าน้อยๆนะครับ เหนื่อยเปล่าครับ กว่าจะได้เงิน หนึ่งร้อย บาท สองร้อย บาทนี่ใช้เวลานานมากครับ เลือกสินค้าที่มีอัตราค่านายหน้าสูงนะครับ โดยเฉพาะ หมวดความสวยความงามครับ จะให้ค่านายหน้าสูง มากๆนะครับใน TikTok นะครับ ก็จะเป็นไอเดียในการทำน้อยแต่ได้มากนะไปลองทำกันลองดูนะครับ